จบสูงแค่ไหนก็ไร้ประโยชน์ค่ะ นี่คือวิกฤตนะคะที่หนุ่มสาวชาวจีนกำลังเผชิญกันอยู่ในขณะนี้ค่ะ เรียนอะไรมาก็ไม่ได้ใช้ จบอะไรมาก็หางานไม่ได้เลยค่ะ หลายคนนะคะถึงขั้นว่าต้องยอมหันไปใช้แรงงานค่ะ ทำงานรับจ้างไปก่อนเพื่อความอยู่รอดนั่นเองนะคะ แถมพ่อแม่เองก็มีการกดดันด้วยค่ะ อยากให้ลูกเนี่ยทำงานดีๆ ตำแหน่งสูงๆนะคะ สาเหตุหรือว่าปมของเรื่องนี้คืออะไรกันแน่ คำตอบอยู่ที่คลิปนี้แล้วค่ะ ถามว่าวิกฤตว่างงานในจีนหนักแค่ไหน อยากให้ทุกคนลองคิดภาพตามดูเลยนะคะ ถ้าหากเราเดินออกไปในประเทศจีน แล้วก็ไปเจอวัยรุ่นคนหนุ่มสาวทั้งหมด หก คน ปรากฏว่าจะมี หนึ่ง คนค่ะ หรือว่า หนึ่งใน หก คน จะเป็นคนที่เตะฝุ่นหรือว่าว่างงานอยู่ ข้อมูลจากทาง K-Research หรือว่าศูนย์วิจัยกสิกรไทยระบุเอาไว้นะคะ บอกว่าณสิ้นปีที่ผ่านมาปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จีนมีอัตราการว่างงานของวัยแรงงาน หรือว่าวัยหนุ่มสาวมากถึง สิบห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ซึ่งตัวเลขนี้ถือว่าสูงกว่าประเทศอื่นๆค่อนข้างมากนะคะ อย่างเช่น อัตราว่างงานของสหภาพยุโรปอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มาเลเซีย สิบจุดสามเปอร์เซ็นต์ เวียดนาม เจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ หรือว่าไทยเราค่ะอยู่ที่ หกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งทิศทางนี้ก็ยังคงพุ่งขึ้นอย่างต่อเนื่องด้วยนะคะ นับตั้งแต่ยุคโควิด สิบเก้า นู่นเลยค่ะ ทั้งนี้ค่ะ สาเหตุที่ทำให้กำลังสำคัญของชาติอย่างวัยหนุ่มสาวต้องมาตกงานแบบนี้ ต้องมาว่างงานสูงขนาดนี้ มีอยู่ สาม ปัจจัยหลักๆด้วยกันค่ะ ข้อแรกเลยค่ะ บริษัทไม่เปิดจ้างงาน ไม่รับคนใหม่ๆค่ะ การประกาศรับสมัครงานในตำแหน่งงานต่างๆ ในแต่ละอุตสาหกรรมลดลงมาอย่างต่อเนื่องนะคะ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อย่างเช่น งานในภาคธุรกิจการศึกษาหายไปกว่า แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ธุรกิจบันเทิงแล้วก็ศิลปะติดลบ แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ งานทักษะขั้นสูงระดับ โปรเฟชชั่นแนล ทั้งวิทยาศาสตร์แล้วก็เทคนิคเฉพาะทางแทบจะไม่จ้างคนใหม่นะคะ หดตัวไปกว่า เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ รวมไปถึงกลุ่มการเงินแล้วก็ประกันภัยค่ะ จ้างงานน้อยมาก ลดลงไปกว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ข้อที่สองค่ะ ทิศทางการชะลอตัวของเศรษฐกิจจีนค่ะ แม้ว่าการเติบโตทางเศรษฐกิจของจีนในปีล่าสุดที่ผ่านมานะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จี ดี พี จะโตได้ตามเป้าหมายของรัฐบาลอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบเป็นรายปี แต่ก็มาจากความพยายามครั้งใหญ่ของรัฐบาลค่ะ ที่งัดแล้วก็ออกมาตรการกระตุ้นอย่างต่อเนื่อง แต่ถ้าหากเราย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ นับตั้งแต่ยุคโควิด สิบเก้า การล็อกดาวน์เมืองที่ยาวนาน การปิดประเทศครั้งใหญ่ แล้วก็ยังซ้ำเติมด้วยวิกฤตอสังหาริมทรัพย์ในจีน ทำให้ทุกภาคส่วนของจีนนั้นติดลบและหดตัวอย่างหนัก ถือว่าเป็นฝันร้าย เป็นหายนะทางเศรษฐกิจของคนวัยรุ่นคนหนุ่มสาวในช่วงเวลานี้ที่ต้องมาเจอค่ะ ข้อที่สามค่ะ ปรากฏการณ์ที่เรียกว่า lying flat ในหมู่คนรุ่นใหม่ หมายถึงภาวะการหมดความหวังในการทำงานค่ะ รู้สึกว่าทำงานหนักไปก็แค่นั้นค่ะ ไม่สามารถสร้างตัวได้เลย ไม่อยากขวนขวายหางานอะไรยากๆให้มันเหนื่อย ปรากฏการณ์ที่คนรุ่นใหม่ในจีนนะคะ ปราศจากความทะเยอทะยาน หันไปทำงานเพียงแค่รับจ้าง ทำงานเบาๆง่ายๆ แค่พอมีกินมีใช้ไปวันๆ ไม่ได้คิดถึงการสร้างฐานะสร้างตัวอีกต่อไปหลายคนก็ใช้เวลาไปกับสิ่งที่ไร้สาระเบาสมอง จนกลายเป็นปัญหาระดับใหญ่ของสังคม ถึงขนาดที่ว่าประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนะคะ ผู้นำของจีนเคยออกมาพูดตำหนิว่าคนรุ่นใหม่นั้นไม่ปฏิบัติตามหลักการของจีนโบราณที่บอกว่าให้มุ่งมั่นกระหายความสำเร็จ เมื่อคนหนุ่มสาวของจีนนะคะ หางานไม่ได้ แล้วจะเกิดอะไรขึ้นตามมาอีกได้บ้าง หนึ่งในนั้นค่ะ คือพากันออกนอกประเทศนะคะ ไปหางาน ไปหาโอกาสใหม่ๆ แล้วก็อีกหลายคนค่ะ ยอมที่จะมาเป็นลูกจ้างรายวันนะคะ ได้ค่าแรงถูกๆ แม้ว่าตัวเองเนี่ยจะจบสูงมากๆนะคะ จบตั้งแต่ปริญญาไปถึงด็อกเตอร์ก็มีค่ะ เครีเสิร์ชพบข้อมูลนะคะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ก็คือหนุ่มสาวจีนคนรุ่นใหม่ที่ว่างงานค่ะ เขาเลือกเดินทางออกไปหาโอกาสในต่างประเทศนะคะ บางคนเองก็ทิ้งเมืองกรุงเมืองใหญ่กลับไปอยู่ที่บ้านเกิดของตัวเองตามชนบท แล้วก็ยอมทำงานที่ต่ำกว่าทักษะนะคะ อย่างเช่นอาจจะจบการตลาดมา แต่ก็มาทำงานเป็นลูกจ้างในร้านฟาสต์ฟู้ด จบบริหารแต่ก็ไปขับรถแท็กซี่ จบวิศวะมาขี่รถส่งอาหารก็ยังมีค่ะและนอกจากนี้พวกเขาก็มีการประหยัดรัดเข็มขัดในทุกด้านนะคะ ใช้จ่ายอย่างระมัดระวัง เก็บอดออมมากขึ้นค่ะ เพราะว่าไม่สามารถใช้เงินแบบไม่คิดหรือฟุ่มเฟือยได้เลยจากรายได้ที่มีอยู่ และสิ่งเหล่านี้แล้วค่ะ กลายเป็นเรื่องท้าทายนะคะ ที่จะมากระทบต่อเศรษฐกิจของจีนได้ การจับจ่ายใช้สอยที่ไม่คึกคัก เพราะว่าคนวัยแรงงานไม่มีกำลังซื้อค่ะแล้วก็เป็นปัญหาเชิงโครงสร้างในตลาดแรงงานด้วยนะคะ ที่จะมากดดันการฟื้นตัวของการใช้จ่ายภายในประเทศ แล้วก็กลายเป็นปัจจัยฉุดรั้งการเติบโตของเศรษฐกิจจีนในระยะยาวด้วยค่ะ คนจีนแล้วก็คนในเอเชียรวมถึงคนไทยของเราเนี่ยจะมีค่านิยมที่คล้ายๆกันอยู่อย่างหนึ่งค่ะ คือเราเชื่อกันนะคะว่ายิ่งเรียนสูงยิ่งดี จบสูงมาหางานได้ง่าย หรือว่าจะมีรายได้ที่เพิ่มขึ้นนะคะ แต่ว่าในปัจจุบันนี้ค่ะ ปรากฏว่าการเรียนสูงเป็นต้นทุนที่คนต้องลงทุนไปนะคะในการเรียนรวมถึงการพยายามสอบเข้าค่ะ ปรากฏว่าต้นทุนของคนรุ่นใหม่ก็จมไปกับการศึกษาราคาแพงนะคะ แต่ผลตอบแทนก็คือขาดทุนค่ะ เพราะว่าหางานอะไรจากที่เรียนมาไม่ได้เลยนะคะ จนอาจถูกเรียกได้ว่านี่แหละเป็นรุ่นที่สูญเปล่าค่ะ สำนักข่าวรอยเตอร์นะคะ เป็นหนึ่งในสื่อต่างประเทศที่รายงานเรื่องของวิกฤตการว่างงานของคนรุ่นใหม่ชาวจีนค่ะ รวมถึงการเปลี่ยนแปลงของตลาดแรงงานด้วยนะคะ โดยบอกว่าเป็นผลกระทบจากการที่รัฐบาลจีนกำลังพยายามผลักดันพลังการผลิตใหม่ หรือว่า New Productive Forces ค่ะ มุ่งเน้นไปที่สาขาวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีเฉพาะบางด้าน อย่างเช่นเรื่องของปัญญาประดิษฐ์ หรือว่า เอ ไอ แล้วก็หุ่นยนต์แต่ว่านโยบายนี้ค่ะ อาจทำให้ความต้องการแรงงานในภาคอื่นๆ อ่อนแอลงไปนะคะ โดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ที่มีการศึกษาสูงต้องมาตกงาน เนื่องจากพวกเขาพลาดโอกาสในช่วงที่เศรษฐกิจเฟื่องฟูครั้งก่อน แล้วก็เรียนจบช้าเกินกว่าที่จะปรับตัวเข้ากับอุตสาหกรรมใหม่ๆได้ หรือว่าเรียนมาในสายงานที่ตกยุคไปแล้วค่ะ อย่างปีที่แล้วนะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีบัณฑิตจบใหม่นะคะ จากมหาวิทยาลัยมากเป็นประวัติการณ์ คือเกือบ สิบสอง ล้านคนค่ะ แล้วพวกเขาเหล่านี้ต้องเผชิญกับภาวะขาดแคลนงานอย่างหนักค่ะ คนที่มีงานอยู่เองก็โดนเลิกจ้าง โดนเอาออกนะคะ โดยเฉพาะในกลุ่มของอาชีพคอปกขาวหรือว่า White Collar แม้หลายคนจะหันไปทำงานรับจ้าง อย่างเช่นการเป็นไรเดอร์ ก็เจอปัญหาแรงงานล้นตลาดด้วย แถมกระแสการปลดพนักงานนะคะยังรามไปถึงภาครัฐค่ะ คนจีนเคยมองว่างานราชการเป็นชามข้าวเหล็ก ก็คืออาชีพที่มั่นคงไปตลอดทั้งชีวิต แต่สุดท้ายแล้วรัฐบาลปักกิ่งรวมถึงท้องถิ่น ต่างก็พากันปรับโครงสร้างเอาคนออกอย่างต่อเนื่องค่ะ เพื่อประหยัดงบประมาณ และก็ลดความซ้ำซ้อนตามยุคสมัย ขณะที่นักเศรษฐศาสตร์ชาวจีนคนหนึ่งนะคะ ที่เขาไม่ประสงค์เอ่ยนามค่ะ เขาบอกว่านักศึกษาในมหาวิทยาลัยของจีนนะคะ เกือบ สี่สิบแปด ล้านคน มีแนวโน้มว่าพวกเขาเหล่านี้จบมาแล้ว จะได้เงินเดือนเริ่มต้นที่ต่ำมากๆค่ะ แล้วก็จะส่งผลนะคะ ทำให้พวกเขานั้นต้องจ่ายภาษีคืนให้กับรัฐบาลได้เพียงแค่น้อยนิดเท่านั้นค่ะ ในตลอดช่วงชีวิตการทำงานของพวกเขา ซึ่งระบุเลยนะคะ แม้ว่าคนเหล่านี้จะไม่ถึงกับเรียกว่าเป็นคนรุ่นที่สูญเปล่าได้อย่างเต็มปากเต็มคำ แต่ก็นับว่าเป็นการสูญเสียทรัพยากรมนุษย์อย่างมหาศาลเลยทีเดียวค่ะ คนวัยรุ่นคนหนุ่มสาวมักจะถูกเรียกว่าวัยแห่งความหวังค่ะ แต่ดูเหมือนว่าตอนนี้ความหวังของพวกเขาถล่มทลายลงมาแล้วนะคะ ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่เพียงแค่จีนค่ะ วัยรุ่นหรือว่า Gen Z ทั่วโลกเองก็เผชิญกับความท้าทายคล้ายๆกันนะคะ คือหลายคนจบมาแล้วหางานทำไม่ได้ เจอกับช่วงของปิดประเทศในยุคของโควิดด้วยนะคะ หรือว่าจบมาในสาขาที่ตกยุคและไม่เป็นที่ต้องการอีกต่อไปแล้วค่ะ ขณะที่เศรษฐกิจทั่วโลกเองก็อาจจะยังคงเติบโตไม่สดใสยังคงชะงักงันอยู่ด้วยค่ะ คุณผู้ชมที่สนใจเรื่องราวดีๆ ข่าวสารแบบนี้สามารถติดตามพวกเราเพิ่มเติมได้นะคะ ผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ที เอ็น เอ็น ไทยแลนด์ ดอท คอม ค่ะ